สวัสดีครับ พบกับ Choot_Sale สาม บี บี อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ Choot_Sale สาม บี บี จะมาแนะนำการลงทะเบียนเข้าใช้งาน App สาม บี บี Member ให้ลูกค้ารับทราบกันนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการลงทะเบียนแบบไหน แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ จะขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวแอป สาม บี บี Member นะครับ จะมีข้อดีมากๆเลยนะครับ ที่จะเห็นได้ชัดเจนเลยคือการชำระค่าบริการในแต่ละเดือนนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถเช็คเรื่องค่าบริการได้นะครับ รวมไปถึงจะเปลี่ยนแพ็กเกจก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนแพ็กเกจผ่านแอปได้เลยนะครับ รวมทั้งยังสามารถเช็ค point นะครับ หรือว่าจะแลก point หรือจะเช็คสิทธิประโยชน์อื่นๆ ที่ลูกค้าจะได้รับในแต่ละเดือน ก็สามารถเข้าไปดูผ่านแอป สาม บี บี Member ได้นะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนใช้งานแอป สาม บี บี Member หลังจากลูกค้าเปิดแอป สาม บี บี Member แล้ว เข้าไปที่ขั้นตอนที่หนึ่ง ลงทะเบียน ขั้นตอนที่สอง กดตรงที่รหัสลูกค้า สาม บี บี กดที่นี่ ขั้นตอนที่สาม ลูกค้าใส่รหัสลูกค้า เก้า ตัว ขั้นตอนที่สี่ ใส่เลขบัตรประชาชน สี่ ตัวท้าย ตรวจสอบข้อมูล หลังจากลูกค้าตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เข้ามาสู่หน้าต่างสุดท้าย โดยการกำหนด User และ Password ที่ลูกค้าต้องการเลือก ขั้นตอนนี้ User อาจจะมีโอกาสซ้ำได้ เนื่องจากระบบจะเป็นการ Worldwide ทั่วประเทศ หากมีการใช้งานไปแล้วสำหรับตัว User ลูกค้าสามารถเพิ่มเติม ยกตัวอย่างอย่างเช่น ใส่เป็นตัวเลขปีเกิด หรือใส่เป็นตัวเลขที่ลูกค้าสามารถจดจำได้ง่ายๆหลังจากนั้นลูกค้าเข้ามาที่ขั้นตอนการตั้งรหัส รหัสนี้ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตั้งแต่ สี่ ตัวขึ้นไป แต่สำหรับพนักงานขายแนะนำให้ลูกค้าตั้งแค่ สี่ ตัว เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำครับผม เมื่อกำหนดรหัสแล้วให้ลูกค้าใส่อีเมล หรือเลือกที่จะไม่ใส่ก็ได้ หลังจากนั้นกดสมัครบริการ หากขึ้นหน้าต่าง สมัคร สาม บี บี Member เรียบร้อยแล้ว เป็นอันสิ้นสุดในการลงทะเบียน ลูกค้ากดย้อนกลับ เพื่อเข้าใช้งานแอป สาม บี บี Member ต่อไป โดยกดเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นจะกลับมาสู่หน้าต่างแรก ลูกค้านำ User และ Password ที่ตั้งไว้เข้ามาล็อกอินใช้งานได้เลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม